มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วิชาการซ่อมบำรุงอุปกรณ์เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน อาจารย์ประจำวิชา อาจารย์ศักดิ์ ทนง วงษ์เจริญ จัดทำโดย นางสาวอัมรา คณาสาร รหัส ห้าหกหนึ่งแปดหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งสามสี่ สาขาวิชาการศึกษาพิเศษและคอมพิวเตอร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับระบบไฟฟ้ากันนะคะ ระบบไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านเรา แบ่งออกเป็นสองระบบ หนึ่ง ระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เฟสเดียว เป็นระบบไฟฟ้าที่ใช้กันอยู่ตามบ้านเรือนทั่วไป โดยสายไฟจะมีสองเส้น เส้นหนึ่งจะเป็นไลน์ อีกเส้นจะเป็นนิวตรอน สายไฟที่จะเป็นเส้นไลน์จะมีกระแสไฟฟ้าไหลเมื่อนำไขควงทดสอบไฟมาวัด หลอดไฟจะมีด้ามที่สว่าง ส่วนสายไฟที่เป็นนิวตรอนจะเป็นเส้นต่อลงดินไว้ตั้งแต่ที่ออกจากหม้อแปลงการไฟฟ้า สอง ระบบ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สามเฟส สี่สาย เป็นระบบที่แพร่หลายในปัจจุบัน ทั้งในภาคอุตสาหกรรม หรือทั่วไป ระบบนี้สามารถจัดความสมดุลทางกระแสไฟฟ้าได้ง่าย แรงเคลื่อนไฟฟ้าระหว่างเฟสกับเฟสมีค่า สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ทั้งสามเฟส ส่วนสายไฟเส้นที่สี่จะเป็นสายไฟเส้นที่เรียกว่านิวตรอน ซึ่งเป็นเส้นกราวด์ที่ต่อลงดินตามตำแหน่งที่ติดหม้อแปลง แรงดันไฟฟ้าระหว่างเฟสกับนิวตรอนจะวัดได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถ้าเอาเฟสใดเฟสหนึ่งไปใช้งานก็จะได้แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานโดยจะใช้เฟสใดกับกราวด์ก็ได้ ดังนั้น การจัดสมดุลกระแสไฟฟ้าระหว่างเฟสจะช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าได้ด้วย สภาพวงจรไฟฟ้า วงจรปิด หมายถึง วงจรไฟฟ้าที่มีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ทุกตัวถึงกัน ทำให้กระแสไฟฟ้าในวงจรไหลครบวงจร หลอดไฟจึงสว่าง วงจรเปิด หมายถึง วงจรไฟฟ้าที่มีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ไม่เชื่อมต่อถึงกัน สาเหตุของวงจรเปิดอาจเกิดจากสายหลุด สายขาด สายหลวม สวิตช์ไม่ต่อวงจร หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุด เป็นต้น จึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจร หลอดไฟจึงไม่สว่าง หน่วยของไฟฟ้า หน่วยไฟฟ้าเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกถึงปริมาณการใช้ไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆ ว่ามีมากน้อยเพียงใด มีการบอกค่าต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กระแสไฟฟ้า มีหน่วยเป็นแอมแปร์ ใช้ตัวอักษร เอ เป็นหน่วยมาตรฐาน ใช้ตัวอักษร ไอ แทนกระแสไฟฟ้า สามารถแปลงหน่วยได้ตามตารางนี้เลยนะคะ สอง แรงดันไฟฟ้า มีหน่วยเป็นโวลต์ เป็นหน่วยมาตรฐาน ใช้ตัวอักษร วี แทนแรงดันไฟฟ้า สามารถแปลงหน่วยได้ตามตารางเลยนะคะ สาม ความต้านทานไฟฟ้า มีหน่วยเป็นโอห์ม เป็นหน่วยมาตรฐาน ใช้สัญลักษณ์โอห์ม และใช้ตัวอักษร อาร์ แทนความต้านทาน สามารถแปลงหน่วยได้ตามตารางนี้เลยนะคะ วิธีคิดค่าไฟฟ้าเบื้องต้น สูตรการคำนวณ สำหรับการใช้ไฟฟ้าหนึ่งหน่วย หรือ หนึ่ง ยูนิต คือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาด หนึ่งพัน วัตต์ ที่ใช้งานในหนึ่งชั่วโมง หรือใช้สูตรการคำนวณดังนี้ จำนวนหน่วย หรือยูนิต เท่ากับ กำลังไฟฟ้า วงเล็บวัตต์ อุปกรณ์ไฟฟ้า คูณด้วยจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้า หารด้วย หนึ่งพัน คูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่ใช้งานในหนึ่งวันนะคะ ความรู้พื้นฐานด้านความปลอดภัย ปัจจุบัน อุปกรณ์เทคโนโลยีมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งไม่มีใครปฏิเสธถึงความสะดวกสบายที่ได้รับจากการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี เราควรเข้าใจและรู้พื้นฐานทางด้านความปลอดภัย อุปกรณ์เทคโนโลยีได้เข้ามามีส่วนในการดำเนินชีวิตตลอดทั้งวัน การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ไม่มาตรฐานจะทำให้เกิดไฟฟ้าดูด หรือไฟไฟช็อต และทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร รวมทั้งไฟฟ้ารั่วได้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายให้กับเราจนเสียชีวิตได้นะคะ ข้อควรระวังในการใช้ไฟฟ้า ในการทำงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า และการดำเนินการซ่อมแซมจุดใดๆ จะต้องจำกฎของความปลอดภัยสำหรับการใช้ไฟฟ้าจนเข้าใจได้อย่างถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน หนึ่ง ไม่ควรเล่นว่าวบริเวณที่มีสายไฟฟ้า โดยเฉพาะสายไฟฟ้าแรงสูง เพราะอาจจะทำให้ได้รับอันตรายจากไฟฟ้าได้ สอง ไม่ควรตั้งเสาโทรทัศน์หรือเสาอากาศวิทยุบริเวณที่มีสายไฟฟ้าแรงสูง เพราะอาจจะได้รับอันตรายจากไฟฟ้าได้ สาม การถอดเต้าเสียบ ให้จับที่ตัวเต้าเสียบแล้วดึงออก อย่าดึงที่สายไฟฟ้า เพราะอาจจะทำให้สายไฟขาดภายในและกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้ สี่ การรั่วไหลผ่านโครงอุปกรณ์ คือ แรงดันไฟฟ้าบางส่วนรั่วออกมาปรากฏที่โครงโลหะของอุปกรณ์ไฟฟ้า เกิดจากความชื้นหรือเสื่อมคุณภาพของอุปกรณ์ ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกาย ขณะที่สัมผัสหรือจับอุปกรณ์ชนิดนั้นๆ ห้า เมื่อพบเห็นสายไฟขาดหรือสายไฟฟ้าที่หย่อนยานต่ำลงมา อย่าเข้าไปจับต้องและให้แจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อยู่ใกล้แจ้งให้ทราบ เพื่อที่จะได้รับการซ่อมแซมแก้ไขต่อไป หก หากพบผู้ที่ถูกกระแสไฟฟ้าดูด ให้ตัดการจ่ายไฟ เช่น คัทเอาท์เพื่อตัดไฟ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในกรณีที่พบเห็นผู้ถูกกระแสไฟฟ้าดูด จะต้องช่วยเหลือให้ถูกวิธีและรวดเร็ว ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ช่วยเหลือและผู้ถูกกระแสไฟฟ้าดูด หลังจากนั้นให้ทำการปฐมพยาบาลและช่วยเหลือก่อนนำส่งโรงพยาบาล โดยให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ใช้ไม้แห้งหรือชนวนไฟฟ้าเขี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าให้พ้นจากผู้ถูกกระแสไฟฟ้าดูด หรือใช้ผ้าแห้ง เชือก ดึงผู้ป่วยออกจากจุดที่เกิดเหตุโดยเร็ว เพื่อทำการปฐมพยาบาล สอง ฟังการเต้นของหัวใจสลับกับการกดทุก สิบถึงสิบห้า ครั้ง สาม ช่วยปฐมพยาบาล โดยการวางผู้ป่วยให้นอนหงาย แล้วซ้อนคอผู้ป่วยให้แหงนขึ้น สี่ ประกบปากของผู้ป่วยให้สนิท เป่าลมเข้าแรงๆ โดยเป่าปากประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อนาที สังเกตการขยายของหน้าอก หากเป่าปากไม่ได้ให้เป่าจมูกแทน ห้า หากหัวใจหยุดเต้น ต้องนวดหัวใจโดยวางผู้ป่วยให้นอนราบแล้วเอามือกดเหนือลิ้นปี่ให้ถูกตำแหน่ง กดลงไปเป็นจังหวะเท่ากับการเต้นของหัวใจ ในกรณีนี้ผู้ใหญ่นาทีละหกสิบครั้ง เด็กแปดสิบครั้ง หก นวดหัวใจสิบห้าครั้ง สลับกัน สำหรับวันนี้ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ